สวัสดีวันจันทร์ที่สดใส ขอให้วันนี้มีความสุข เป็นวันที่ดี Happy Monday Wishing you a wonderful week. สวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะไปทำบุญที่วัดนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดรัตนปัญญา เมืองวินโดมา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา นี่คือบรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาว อากาศกำลังดีค่ะ บริเวณหน้าวัดสะอาดสะอ้านค่ะ สวยงามมากค่ะ ร่มรื่นด้วยต้นไม้ นี้ผ้ากำลังผูก ผูกผ้าสวยงามมากเลยนะคะ งานวันที่สิบกำลังจะมาถึงนี้นะคะ วันอาทิตย์ พระท่านพระสงฆ์กำลังเตรียมงาน ผูกผ้าได้สวยงามมากค่ะ Hi, today Monday, December twenty twenty-three. Very nice weather. วันวันนี้สวยงามมาก ร่มรื่น beautiful นะคะ ด้านในก็จะเหมาะกับการนั่งสมาธินะคะ สวยงามมาก นำบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ฝึกถ่ายโดรนด้วยค่ะ เพราะว่าอ่า เวลาว่างก็ทำทำภาพแล้วก็นำภาพสวยงามบรรยากาศสดชื่นมาให้ชมนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ทุกท่านผ้าห่มผืนละ ยี่สิบห้า เหรียญ ขอเชิญร่วมทำบุญด้วยกันได้นะคะ ผืนละ ยี่สิบห้า เหรียญ จะได้มีความอบอุ่นนะคะ ถวายผ้าห่มแด่พระสงฆ์ พระพุทธเมตตา สาธุค่ะ สวยงามมากค่ะ บริเวณหน้าวัดก็สวยงามมากค่ะ ท่านพระท่านผูกผ้าได้สวยงามนะคะ บริเวณหน้าศาลาค่ะ สวยงาม สะอาดสะอ้านค่ะ สะอาดสะอ้านมาก ต้นไม้เยอะ ร่มรื่น ร่มรื่นนะคะ beautiful ชอบมุมนี้ มุมนี้จะมีต้นไม้ปกคลุมต้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็ ผูกผ้าได้สวยงามค่ะ สวยงามมาก สบายตาค่ะ อากาศดีด้วยค่ะ ชมบรรยากาศที่สวยงาม Today very nice beautiful สวยค่ะ นี่คือศาลาด้านหน้าค่ะ ศาลา อันนี้โรงครัว สวยงามเป็นภาพเบื้องสูงค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มั่งมีสีสุข ขอให้ตนเองมั่งมีสีสุข ขอให้คุณแม่กมลพร สุขขอเพ่งกลาง จงมีความสุข ขอให้คนที่รักมีความสุข วันนี้ทำบุญ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye for now. Good luck for you. For me. Bye.